ครับ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้ เรามีโอกาสได้มาพบกับ ท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ซึ่ง เป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการแก้ปัญหาและก็พัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ผ่านมานะครับ และก็ที่สำคัญครั้งนี้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่นะครับ มีนโยบายว่าด้วยเรื่องของการแก้ปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการสร้างสันติภาพว่าด้วยเรื่องของการพูดคุยสันติภาพหรือสันติสุข และด้วยเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ วันนี้อยากจะให้ท่านหัวหน้านะครับ present นะครับ <laughs> แล้วก็นำเสนอนโยบายต่อพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ของพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับก็อยากจะเริ่มต้นด้วยการให้กำลังใจ พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เพราะว่าต้องอยู่กับความไม่สงบมาเป็นระยะเวลายาวนานมาก แล้วก็หลายครั้งก็อาจจะมีการสร้างความหวังขึ้นมา ว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นะครับแต่ว่า จนถึงวันนี้เราก็ยังเห็นปัญหา ที่ยังค้างคาอยู่นะครับ ถามว่าประชาธิปัตย์ มีแนวคิดอย่างไรเนี่ย ความจริงต้องบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ค่อนข้างมีความสม่ำเสมอ มาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในฐานะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ที่เรามองว่าปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอย่าไปมองในมุมของเรื่องของความมั่นคงการทหารอย่างเดียว
ครับ
แต่ต้องยอมรับว่ามันมีหลายมิติมาก
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการเมืองแล้วก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงเชิงประวัติศาสตร์ถึงที่มาที่ไปของปัญหา
ครับ ครับ
พอเราตั้งต้นอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนโน้นก็คือการสนับสนุนกลไกที่จะเข้ามาดูแลบริหารจัดการพื้นที่
ครับ
ในรูปแบบที่มีความพิเศษอยู่ซึ่งก็คือมาในรูปของสบต.
ครับ สอบต.ครับ
นะครับ ทำงานในหลายรัฐบาลในอดีตก็ดูช่วยทำให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้น
ครับ
แต่ว่ามาถึงยุคหนึ่งก็ถูก ยกเลิกก่อนนะครับแล้วก็
กลายร่างออกไป
เมื่อยกเลิกแล้วเนี่ยก็ยังเกิดเหตุการณ์ที่ไป เพิ่มเชื้อไฟเข้าไป
ครับ
ในเชิงความขัดแย้งนะครับก็ไม่อยากจะไปพาดพิงคนอื่นแต่ถือว่าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้หักเหมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ต่อมาเนี่ยก็มีความพยายามที่จะใช้เครื่องมือทางกฎหมายเช่นกฎหมายความมั่นคง
ครับ
เข้ามาจับเรื่องนี้
ครับ
นะครับซึ่ง ในที่สุดเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เราก็รื้อฟื้นเรื่องของสบต.ขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็พยายามที่จะมองว่าปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยมันมีมิติในเชิงของการเมืองกฎหมาย นะครับควบคู่ไปกับเศรษฐกิจ
ครับ
ถ้าจำได้ขณะนั้นเนี่ยนโยบายของเราในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็คือ การพยายามทำให้ทุกพื้นที่เนี่ยมีรายได้ต่อหัวที่เพิ่มขึ้น
ครับ
คือพูดง่ายๆก็คือว่าทำงานละเอียดลงไปพุ่งเป้าเลย
ครับ
นะครับแต่ลำพังเพียงแค่เรื่องของโอกาสทางเศรษฐกิจเนี่ยเราคิดว่า มันก็คงยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้
ครับ
นะครับสิ่งที่เราพยายามทำในขณะนั้นก็คือทำให้ประชาชนไม่รู้สึก ว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
นะครับจากการกระทำของเจ้าหน้าที่เราก็อยากจะลดช่องว่างตรงนี้
ครับ
นะครับถ้าจำได้เนี่ยผมก็มีนโยบายที่ค่อนข้างชัดว่า เวลาที่เกิดเหตุ นะครับจะด้วย เหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ยังไงรัฐก็ไม่ควรจะเพิกเฉย
ครับ
ก็ต้องมีการไต่สวนหาข้อเท็จจริงอะไรต่างๆนะครับซึ่ง เมื่อมีเกิดเหตุเกิดขึ้นจริง
ครับ
ก็ได้ทำอย่างนั้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวสบต.เองเราก็เริ่มให้มี ตัวแทนของฝ่ายต่างๆเนี่ยเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับ ไปจนถึงการที่เราพยายามที่จะยกเลิกอำนาจพิเศษ ซึ่งกดทับ ความไว้วางใจอยู่ในระดับหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงแรกที่มีการทบทวน
ครับ ครับ
ในเรื่องของการประกาศภาวะฉุกเฉิน
ครับ
ซึ่งประกาศมายาวนานมาก
นานมากฮะ
นะครับ ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่มีการยกเลิกในบางอำเภอนะครับในจังหวัดปัตตานี
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดก็คือเราเริ่มต้น กระบวนการของการพูดคุย นะครับแต่การพูดคุยในขณะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างชัดว่า คณะที่เราส่งไปคุยขณะนี้ยังไม่ได้เป็นเรื่องเปิดเผยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการนำโดยพลเรือน
ครับ
นะครับเพราะเรามองว่าในที่สุดเนี่ยการพูดคุยเนี่ยมัน คงไม่มีความพยายามไปหาคำตอบปลายทางไม่ได้และความตอบปลายทางเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นคำตอบในเชิงการเมือง
ครับ ครับ
นะครับ ก็ หลังจากนั้นมาแน่นอนเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้มีโอกาสไปเป็นแกนนำรัฐบาลอีก
ครับ
นะครับ ไอกระบวนการพูดคุยก็มีการพัฒนามาเป็นรูปแบบที่เปิดเผย
ครับ
แต่ก็อย่างที่เห็นอยู่ ในทุกวันนี้ก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงคณะเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนแปลงอีกเดินหน้าบ้างไม่เดินหน้าบ้าง
ใช่
และที่สำคัญก็คือ
ขยับแต่ไม่เคลื่อนที่ครับ
ว่ายังมองไม่ค่อยเห็นว่า
อืม
เป้าหมายของการเจรจาเนี่ยจะนำไปสู่จุดไหน
ครับ ครับ
นะครับผมเข้าใจว่าอาจจะมีช่วงสั้นๆ เมื่อปี2ปีก่อน ที่พูดถึงว่าอาจจะเริ่มทำข้อตกลงบันทึกความเข้าใจได้หรือไม่นะครับว่า
ครับ
จะพยายามแสวงหาจุดไหนอย่างไร
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ย ก็ถอยออกมาอีก
ถอยครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เราก็สานต่อแนวคิดเดิม
ครับ
นะครับกับฐานความคิดตรงนี้นะครับอย่างเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
เราก็ยังเดินหน้าในเรื่องของการที่จะมีโครงการที่จะเชื่อมโลก
ครับ
นะครับโดยเฉพาะระบบรางก็ดีมอเตอร์เวย์ก็ดีลงใต้ รถไฟเนี่ยก็อยากไปเชื่อมกับของมาเลเซียที่จะเชื่อมกับสิงคโปร์ด้วยแบบนี้เป็นต้น นะครับแน่นอนการแก้ปัญหาของ พี่น้องที่เป็นเกษตรกรจะปาล์มจะยางจะประมง
ครับ
นะครับก็ต้องมีคำตอบ
ครับ
นะครับ แต่ว่าในแง่ของการเมืองเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้กระบวนการของการพูดคุยเนี่ยมันมีความหมายที่แท้จริง
ครับ
นะครับความหมายที่แท้จริงเนี่ยก็ต้องประกอบไปด้วยแผนในเรื่องของ กรอบวิธีการในการพูดคุยนะครับการสร้างให้เกิดความไว้วางใจกันและมีความมั่นใจ
ครับ
ว่ากลุ่มที่มาคุยเนี่ย คือครอบคลุมและเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพล
ครับ ครับ
ในพื้นที่จริงนะครับแล้วก็ต้องกลับไปจุดที่ผมย้ำก็คือว่า แล้ว คำตอบสุดท้ายปลายทางเนี่ย
In state
นะครับคำตอบสุดท้ายปลายทางที่เราเรียกว่าเป็นคำตอบทางการเมือง
ครับ ครับ
คือ political solution เนี่ย
ครับ
มันต้องมี ซึ่งผมมองว่าการจะมีได้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การทำงานแค่ใน3จังหวัด
ครับ
มันคือการทำความเข้าใจกับคนทั้งประเทศ
ครับ
เพื่อให้มีมุมมองที่เปลี่ยนไปต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็นำมาสู่ความเป็นไปได้ในการที่จะเดินไปสู่จุดนั้นอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในภาพรวมเนี่ยนโยบายของพรรคก็น่าจะเป็นในประมาณนี้
ครับ
ซึ่ง ในเชิงรูปธรรมเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการปรับปรุงองค์กร
ครับ
ของสบต.หมายถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการพูดคุยกับลักษณะของคณะที่จะไปพูดคุยรวมทั้งประเด็นของการพูดคุยด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะต้อง ทำความเข้าใจกับบรรดา มิตรประเทศหรือประเทศอื่นๆที่ผ่านมาก็เข้ามาเกี่ยวข้องในบางกระบวนการ
ครับ ครับ
ว่าเราจะต้องเดินในแนวนี้ อยากให้เขาเข้าใจ
ครับ ทีนี้ในกระบวนการสันติภาพเนี่ยหรือกระบวนการพูดคุยเนี่ยท่านมองว่า ชายแดนใต้เนี่ย จะมีทิศทางของการจบหรือปลายทาง solution ทางการเมืองเป็น
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าในมุมมองของ พื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันมาเนี่ย มันก็มีความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับเชิงอัตลักษณ์
ครับ
ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้ คำตอบเนี่ยยังไงก็ต้องมีเรื่องนี้เพราะผมคิดว่าถ้าไม่มีเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นคำตอบที่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย นะครับมองในมุมของรัฐนะครับ คำตอบดังกล่าวเนี่ยก็ยังจะต้องเป็นคำตอบที่มันอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญไทย
ครับ
นะครับผมว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันมีพื้นที่เยอะมาก
ครับ
ที่สามารถจะมีการพูดคุยเพื่อหาคำตอบที่มันเหมาะสมได้ภายใต้หลักการแบบนี้
ครับอย่างตอนนี้ที่ทราบมาเนี่ยในกระบวนการในคณะพูดคุย พูดคุยถึงเรื่องของการหาทางออกทางการเมืองว่าด้วยเรื่องของการกระจายอำนาจ
ถูกต้องครับ
ที่อยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญไทยเนี่ย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ท่านมองว่าประเด็นนี้
ใช่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่การกระจายอำนาจแบบเหมือนที่อื่น
ครับ ครับ
นะอบต.อบจ.
ใช่
เทศบาลหรืออะไรก็ตามนะครับมันก็คงอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันมีการยอมรับอัตลักษณ์บางอย่าง
ครับ ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันอย่างที่บอกก็คือยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ต้องเป็น นำไปสู่พื้นที่ที่มีความปลอดภัยสำหรับคนทุกกลุ่ม
ครับ
นะครับทุกเชื้อชาติทุกศาสนานะครับเพราะมันต้องมีมิติในเรื่องการ ใช้ภาษาเรื่องการค้าขายและเรื่องอื่นๆด้วย
ครับ ครับในส่วนของคณะพูดคุยซึ่งเป็นเสาหนึ่งซึ่งนโยบายของพรรคให้ความสำคัญในอีกส่วนของอีกเสาหนึ่งหรืออีกขาหนึ่งของพรรคที่จะเข้าไปแก้ปัญหาหรือพัฒนา พื้นที่ว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมนี้เป็นยังไงครับท่าน
ครับ คือจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงความต้องการทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็ต้องบอกว่า สามจังหวัดก็อาจจะไม่ได้แตกต่างมากนัก
ครับ
จากความคาดหวังของ คนในพื้นที่อื่นนะครับในแง่ของการมีโอกาสทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า ก็ต้องหา ตัวจักรที่จะสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นะครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้มีเป็นเรื่องยากอะไร
ครับ
นะครับแต่ความยากเวลาเราพูดเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ก็คือในที่สุดเนี่ยมันก็ต้องพึ่งพาการลงทุน
ครับ
แล้วก็คงไม่ใช่การลงทุนจากรัฐเพียงฝ่ายเดียว
ครับ
มันก็เลยเกิดปัญหาไก่กับไข่
<laughs> ครับ
ถูกไหมครับว่า
ครับ
ถ้าเหตุการณ์ยังไม่สงบก็ชักจูงนักลงทุนยาก
ครับ
ถ้าการชักจูงนักลงทุนยังยากอยู่
ครับ
ความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมี การทำงานของรัฐบาล ในการที่จะเชื่อมให้สองกระบวนการนี้เนี่ยมันมีความเข้าใจ
ครับ
ต่อการเปลี่ยนแปลงหรือพลวัตของมัน
ครับ
นะครับเพื่อสามารถจะแก้ปัญหาให้ไก่กับไข่นี้ได้ครับ
ครับในส่วนของการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยหากพูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ในการที่จะกำหนดแผนของการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับ
ท่านคิดว่าพอจะมีโมเดลครับ
มันมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเดิมเนี่ยความจริงในสบตเนี่ยเราก็ตั้งใจให้มีสภาที่ปรึกษาที่มันประกอบไปด้วยความหลากหลายนะครับของกลุ่มต่างๆแต่ก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้บังคับใช้หรือเดินหน้าตามเจตนารมณ์นี้ได้อย่างเต็มที่
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าเกิดสบตถูกมองว่า อาจจะหนักไปเฉพาะในเรื่องของ ความมั่นคงเนี่ย นะครับก็น่าที่จะต้องสร้างกลไกในการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยอยู่ภายใต้กรอบหรือร่ม
ครับ ครับ
เดียวกันก็อยากจะ
ฝากเพิ่มเติมครับ
ฝากพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เข้าใจ ปัญหาเป็นพรรคที่พร้อมจะแก้ปัญหานะครับและวางใจเราได้นะครับว่าเราไม่มีผลประโยชน์อื่นแอบแฝงนะครับการเมืองที่สุจริตจะเป็นจุดตั้งต้นสำหรับเรื่องนี้เช่นเดียวกับปัญหาอื่นๆในประเทศไทยนะครับนั่นก็คือเราอยากจะเดินหน้าทำงานด้วยความจริงใจ กับพี่น้องประชาชนและเราคิดว่าประสบการณ์ที่เราสะสมมาจากการแก้ปัญหาต่างๆ จากการที่เราติดตามพลวัตของความเปลี่ยนแปลงของบริบทของการแก้ไขปัญหาเนี่ยประชาธิปัตย์มีความพร้อมนะครับถ้าให้โอกาสเราเข้าไปได้มีโอกาสทำงานตรงนี้เนี่ยผมมั่นใจครับว่าทำงานกับพี่น้องแล้วเนี่ยเราจะเดินเข้าไปสู่เป้าหมายของความสงบและก็ความกินดีอยู่ดีของพี่น้องในพื้นที่ได้ครับ
อยากจะให้ท่านฝาก ทางพี่น้องใน3จังหวัด
ครับ
ก็เชียร์เลือกของผู้สมัคร
ก็ถ้าเลือก ถ้าเห็นด้วยกับแนวทางนี้นะครับก็กาเบอร์ 27 บัตรสีชมพูครับส่วนบัตรสีเขียวนั้นก็ต้องไปดูในเขตเลือกตั้งต่างๆครับช่วยส่งสสที่เป็นของประชาธิปัตย์เข้ามาสนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ